อวบๆใหญ่ๆจ้าปลาทูนะครับผมพี่น้องมา ราด จวดเข้าไป เฮ็ดเองมันแซ่บนะเนาะ
ใช่
ที่รักเนาะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนครับผมมาพี่น้องมามือนี่ปอนมากับสาวไอเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง มากับไอนะครับผมแล้วก็ได้เมนูแซ่บๆเลยครับผมพี่น้อง น้ำพริกกะปิเฮ็ดเองตำเองน้ำพริกกะปิแล้วก็มี ไข่ชะอมนะครับไข่ทอดชะอมแล้วก็ปลาทูทอดอันนี้น้องไอเป็นคนทำนะส่วนปอนเป็นคนตำน้ำพริกกะปิแล้วก็มีผักด้วยนี่บักแข้งบักเขือ
ปลาทูทอด
บักทั่วแล้วก็ข่าอ่อน นะครับผมพี่น้องบวกกับข้าวสวยร้อนๆมาครับผมมาแซ่บๆน้ำปอนกับน้องไอนะครับผมพี่น้องมาแซ่บๆกันเด้อ
มาแซ่บๆด้วยกันจ้า
โอ้ปลาทู พี่น้องเอ้ยตาสะอ่อนพุ่นนะ
นำไปก่อน แม่
ตัวอวบๆใหญ่ๆจ้าปลาทูนะครับผมพี่น้องมาแซ่บๆกันเด้อคนละตัวไปเลยไง
ไข่เจียวชะอม
นี่ ขาดไม่ได้ข้าวสวย
อ๋อ
โอ้โหทอดเอง เฮ็ดเองมันแซ่บนะเนาะ
ใช่
ที่รัก เนาะจ๊ะ <laughs> หยอกแน่หยอกแน่
กวนเบิดมือจ้ามื้อนี้ วันนี้ นั่งกินไประแวงไปได้ปะป้าฝนจะตกเลย
ฝนสิมาแล้วฝ้าวกินก่อนพี่น้องอู้มันนะ ราดเข้าไปนี่นี่ราดแบบนี้นี่ ราดไป มาครับผมแซ่บคำยังไง
อืม เสียงกระสังกะสีรัน
เฮ็ดเองบ่ต้องห่วง
อร่อยอ่ะป๊าป๊า ไม่ได้กินนาน
บ่แพ้ บ่แพ้บ่ค้าไม่ค้าแน่นอน ไข่ชะอม ราด
อืม อืม
จวดเข้าไป
ลมแห้งแรง เสียงสะท้อนค่ะ
อย่าฝ่ามาเด้อระแวงระแวง ระแวงฝนครับผมพี่น้อง
ชอบไข่เจียวชะอมอยู่แล้วมันจังเสียบ
ไม่ได้ทำแต่น้ำซุป ถ้ามีน้ำซุปกระดูกอ่อนกระดูกหมูอ่อน จะอร่อยมาก หัวกินได้เบิดหัวปลาทู
แซ่บๆได้จ้า
ยอด แซ่บ
กินน้ำ
เนาะ
ไข่ทอดปลาทูมันคือแซ่บจ้ะ
กินข้าวกับสุดที่รัก มันแซ่บพี่น้องเอ้ย นะครับ กินข้าวกับไผก็บ่แซ่บส่ำกินข้าวนำเมียนะ สุดยอดแล้ว เมียผู้ให้บังเกิดเกล้า
บ้า
หยอกหยอกหยอก ครับ บักพริก ตำบักพริกจินดาแดง กระเทียม ใส่กะปิ ชูรส บีบบักนาว แค่นั้นล่ะ เฮ็ดง่ายง่าย ง่ายกว่าทอดปลาดุกอีก ง่ายกว่าทอดปลาทูก็ แบบ ขอข้าวอีกหน่อยได้ไหมน้องไอ
ได้
จักแซ่บบ่แซ่บ เอาข้าวเพิ่ม และไข่คือสุดยอดแฮง ซอไอเป็นคนทอด ขอบคุณครับ เอาละ ข่าอ่อน หอมหอม
ฝนบ่
กำลังมา ลองมาดู เข้าหาง สุดยอดเลย
อืม
บีให้ อ้าว น้องไอซ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
กะปิข่า ใจบ่อยากกินมือ ก็กินมือละ อุ้ย ไม่โดนกินเกลือเนาะ แบบเนาะ
ใช่ ไม่ได้กินน้ำพริกกะปิสักพักแล้ว สักพักใหญ่เลย
คืออยากกินแต่มื้อวานแล้ว
จมเลย
มาแล้ว มาแล้ว ปอแปะ ปอแปะแล้ว
บ่เปียกหรอก เปียกแล้วจังเขา มันบ่เปียกหรอก
ได้ที่กล้องถือน้ำนี่ ไข่ชะอม สุดยอดมาก ทีเด็ด
ไอกินหมดแล้ว จานเดียวก็อิ่มสำหรับไอนะคะ
หัวปลาทูมันกรอบ กินพอดีเนาะ แซ่บ ขอน้ำหน่อยครับ บรรยากาศฝนตกแล้วนะครับพี่น้อง กับเมนู สุดยอดนะ
น้ำพริกกะปิปลาทูไข่ชะอม
ขอน้ำหน่อย เฮ็ดเองมันแซ่บแล้วเฮาก็ซื้อแบบว่าเฮาอยากกินหลายเฮาก็ซื้อมาหลาย ข้าวก็หุงล้างดีๆหอมๆขาวๆนะครับผมพี่น้องสุดยอดแซ่บเบิดเท่านั้นแหละจักสิว่าจั่งใดมีแต่คำว่าแซ่บมหาศาลเลยพี่น้องเนี่ย มื้อนี้ปอนกับน้องไอ้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเมนูแซ่บๆนะครับ ปลาทูทอดนะครับผมน้ำพริกกะปิแล้วก็มีไข่ทอดชะอมนะครับผมพี่น้อง แก้มกับผักด้วยนะครับผมพี่น้อง แซ่บๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนนำแม่เด้อครับผมพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ